เฮ้ยใครกดสตาร์ทเกมเฮ้ย
เฮ้ยใครกดสตาร์เกมว่ากูโดนแล้วเมื่อกี้
ชิบหายไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วกูไป เฮ้ยดิวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้หักต้นไม้หัก
ตามพี่ดิวไป
เห็นตูไหม
เฮ้ยกูเก็บไอ้นี่ได้
เย็นกูบอกมึงกี่ครั้งอย่าไปแก้เฮ้ยว้าวว้าว
ไปแล้วกู
ตามพี่ดิวไป
มันตามเฮ้ยกูเห็นสีม่วงตามหลังกูมา
ปิดเราต้องปิดไฟเดินเว้ย
กูไม่อยู่แล้ว
ไฟปิดไฟปิดไฟปิดไฟเออปิดไฟปิดไฟ
แต่โอเกินไม่กล้าเล่นแบบกลางคืน
กูไม่อยู่แล้วไปแล้ว
เฮ้ยดิวหันหลังไปดูให้หน่อยดิ
no
อัน อ่ะเจอจะอ่ะ
no เฮ้ย เดี๋ยว
ใคร
กูถามหน่อย
อะไร
อืม
กูถามหน่อยตอนนี้กูแยกกับทุกคนใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอ้ยเอ้ยโอ้ยบักโกบักโก อย่าอย่าผ่านหน้าตู
เฮ้ยกูเก็บไปที่สอง เก็บไปที่สอง
บักเฮนกูบอกมึงแล้วอย่าเก็บ
เหี้ย
หิน
ไอ้เหี้ย ศพแม่งลุกได้เหี้ย
ไปเถอะดิว
กูไปละ
โอ้ชิตอู้
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้วมา
โอ้
ดิวหันหลังดูดิ
แล้ว ไม่เองหัน
อ๊ะไม่มี
เฮ้ย กูมีอะไรจะบอกว่ะ
ไป
แสนดี้อยู่ข้างหลังกูดิว
เฮ้ยไอ้เหี้ยม่วง โอ้โห
ฮะ
เฮ้ย
ไปอยู่ข้างล่างข้างล่างถอยถอยอีอีอีม่วงอีม่วง
ไอ้จิตต้นไม้หล่น
เฮ้ย
อาจจะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมีอะไรจะบอกเฮ้ย
ติดติด
ฮะ
ไป
กูเจอตัวสีเหลือง
แต่กูเจอม่วง
เฮ้ยกูเจอใครเดินอยู่
ม่วงกูเจอ
กูไปแล้ว
วิ่งอยู่
ไม่อยู่แล้ว
ดิว
ไปแล้วกระโดดกระดาษ
เอ็งเข้าไปในหมอกทำไม
ทำไม
อยู่เฉยๆก่อน
no no ติดต้นไม้ no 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 no
อะไรจู
no เพียบ
เดินไปตามทางถนนทำหน้า จี พี เอส
ไอ้ดิวโดเอ็งหายไปไหนเนี่ย
โอ้ชิต
เดิน
โอ้ชิต
ทางถนน
เอ็งเดินเข้าไปในหมอกแล้วก็หายสาบสูญไปเลยนะ
เฮ้ยทำไมแม่ง เฮ้ยใครวะใครวะ
ตู้ตู้
ตามกูมาตามกูมา
ชิบหายแล้วกูกูอยู่คนเดียว
ไปเร็วหินเร็ว
หลังหนึ่งสองอะไรอะไรอยู่ กินอะไรกูทำไม เจอแล้วเจอแล้วไปละ
ดิว
เฮ้ยเวลาเจอกันกระพริบไฟใส่กันนะเว้ย
เออ ไปไปไปกดชิปวิ่งก็ไม่มีบอก
ไปละ ไม่อยู่แล้ว
เอ้ยใครใครใครเจอผีให้กระพริบให้ปิดไฟดีกว่าง่ายๆ
เอา
เฮ้ยตูเก็บคุกกี้ได้
ขัดตาหัด
เอาสุดแมป
เอ้ยสุดแบบกลับกลับ
กลับกลับ
กลับ
เอาละวันนี้ มาดิมึงมาดิคิดว่ากูกลัวเหรอใช่
ข้างหลังหิน
อาจจะ
กูไปแล้วเออ
ได้ได้เรื่อง
หลังเรา
อีเหลือง
ข้างหลังเราข้างหลังเรา เนี่ยกระโดดหันหลังกลับไปดูอ่ะเออนั่นแหละ
อุ้ย
เทคนิคตอนเล่น พี บี เด้เลย วิ่งโดดหันหลังวิ่งโดดหันหลังอ่ะปุ๊บ
อัดอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่อัดอัด
อัดอยู่อัดอยู่
โอ้ยเหยียดเค
อ่ะสวัสดีครับพบกับรายการ Darkhoundgamer ครับกับคุณดิวโดและคุณหินนะฮะ
สวัสดีครับมาพบ กัน กับรายการเลสแจ็ค
เฮ้ยกูชื่อกูชื่อเฟลแมนเกมเมอร์เว้ย
ฮะเซลแมน
มาพบ
กูชื่อเฟลแมนเกมเมอร์
เอ้ยเอ็งวิ่งนำดิเออ
มึงเฟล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 แมนใช่ไหมกูเลเทียแกไอ้ติดติดไอ้สัตว์ติดติด
แน่
เฮ้ยเอ้ยหินอย่าอย่าอย่าซอกหินแม่งตามหลักฮวงจุ้ยมันไม่ดีถอยถอยถอย
กูชื่อ กูชื่อเฟลแมนเกมเมอร์เว้ย
กูชื่อเลเทียเว้ย
เฮ้ยหินดูหลังให้หน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้พวก
หลังไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ตอนนี้
เอ้ย
ไปแล้วกู ไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยกูก็
ดิวอยู่ข้างหลังเราอะ
เจออีม่วงเมื่อกี้อ่ะ
เอ้ยเก็บได้อีกอันหนึ่งแล้ว
เออ
เอ้ยอีม่วง
เฮ้ย
อุ้ย
อยู่ข้างหลังดิว
ไอ้อย่าอย่าอย่าทำที่ว่ากับใคร
เฮ้ยกูเห็นบักดิว
อีม่วงอยู่หลังดิวแล้ว
อะ กูเพื่อน เออว่าแต่อีแดงมันหายไปไหนวะ
เอออย่าไปถามหา
เฮ้ยอีม่วงอยู่หลังต้นไม้นะน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วกูแหละไปแล้ว
น่ะอีม่วงอะนะน่ะอีม่วงอะนะหันหลังดูมันอยู่เนี่ย
โอ้ยชิต โอโอคนไหนวะ
นี่นี่หันหลังดูดิ
ไหนวะ
เอ้ยข้างหลัง
หลังอ้าอ้า
เฮ้ย
เชื่อยัง
ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ย
ตูตูตูคนที่เดินถอยหลังอะตู
เออโอเค
หันไปดูข้างหลังดิหิน
โอ้ชิบหายอุ้ยอีม่วงอีม่วง
กูเห็น
ไป
อยู่ข้างๆกูเลย
เราวิ่งสวนมาดีกว่ามามันสุดแมปวิ่ง
ปล่อย ไป
เอ้ยสองตัว
เออกูเห็น
โอ้โห โอ้โห
อ้า
วิ่งตามตัว
อ้า
เฮ้ยสามตัว วิ่งวิ่ง
วิ่ง
ย้อนหลังก็ไปมองสี่ตัว
ว่า
เฮ้ยไอดิวโดนลากสี่ตัวเลย
ไปละไปละ
ช่างแม่งไปเราเอาตัวรอดก่อน
ไปแล้วถอยวิ่งถอยหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งยังกับวิ่งหนีซอมบี้ในเดซีเหี้ย
เออ
สงสัยสงสัย
ยิ่งกว่า DayZ กันเนี่ยโอ้อู้อู้อู้
โอ้สงสัยพ่อตู
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยข้างหลังเราจะมีว่าเสียวเสียวเสียว
โอ้พ่อตูกรีด
หินหินหินมึงมึงดูหลังคุณดูหน้า
ดูแบบ โอ้โห
โอ้ โอ้พ่อตูกรีดอัดมันหรือเปล่าเฮ้ยมันเลยตามตูมาเนี่ย
ใช่เพราะเองแม่
หุย
ดึงดูดผีไง
ไปละไปละ
เอ้ยเราถึงทะเลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเรื่องอีเรื่อง
เอ้ยเจอศพ เจอศพอีกแล้ว
ศพอีเหลืองไง เดี๋ยวแม่งก็ลุกมาหรอก
เอ้ยมันลุก
เฮ้ย
มันลุกอะไรเดี๋ยวโอรับเอง
เฮ้ยมันลุก
ไม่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 ตูตูลุกตูลุก เอ้ยกูไม่อยากเข้าหมอกไอหินกลับทางเดิมกลับทางเดิม
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหต้นไม้ล้มต่อหน้าต่อตา
กูกูไม่อยากกลับหมอก
เฮ้ยโอะมา
ไป
ตูด้วยตูหลงทางอยู่ในหมอก
ปล่อยมันไป
ไปรีบออกจากหมอกเร็วหินเร็ว ตรงไปตรงไป
เดี๋ยวเราต้อง
อะไรชื่อชื่อมึงชื่อ
เราต้อง
เอ้ย
เฮ้ย ชื่อชื่อมึงชื่ออะไรนะดิว
อ่า เอ ที ไอ Cat Gaming นะครับ
เอเดีย
ด่า
เลเทียซัต
เลเลเดีย
เรเดียน
ลีเดียเลเทียซัตตัวที่ที่ที่
เลนเดีย
เรนเดีย
อ่ะ เออสวัสดีครับพบกับคุณซานต้า อ่ะท่าโดดโดด
มึงเอาตัวให้รอดกันเถอะ
ว่าแต่ทาง ไหนวะ
ไป
โอ้เปิดแมปได้ไหม
เปิดแมปแล้ว
พี่โอข้างหลังไม่มี
อีจูข้างหลัง
เฮ้ยอะไรวะ กูไม่ใช่ละ
เอเองจะเข้าป่ะเดี๋ยวตู้เฝ้านะเองไป
โอ้โหปาเข้าก็ได้วะ
ไปเข้าเดี๋ยวเฝ้าเอง
ช่วยกูหน่อยกูวิ่งอ้อมเขาอยู่เนี่ยมาทับตูดิ
เฮ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยสี่ตัวมาแล้วอีรีบออก
ไม่มีอะไรเลย โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่ง
โอ้
วิ่งนำมึงแล้วเนี่ยมึงไม่ต้องบอกกู
แฟนคลับมึงมาตามกูเนี่ยดิว
แฟนคลับเลเดีย
โอ้ยนิ้วนิ้วล็อกโอ้ย คนล็อกอะกูเวลี่หินโอ้ยข้างหน้า
เฮ้ย เฮ้ยบักดิวนั่นไงเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มัน
เออไม่ใช่อันนี้บัก
บั๊ก เฮ้ยเรากลับมาจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ย
อ่ะอีเรื่องอีเรื่องอีเรื่องอีม่วงอีเต็ม
นี่นี่หินหินหินไอ้เชี่ยทางตันกลับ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 
เฮ้ย
อะไร แฟบ ไปดูหลังบ้าน
ฮะแฟบหลังบ้าน
น่าจะมี ไปละไปละไปละ
นี่นี่หินทางนี้ทางนี้ นี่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 
โอ้โหจะดีเหรอ
ดี
จะดี
ตามหลัก
ไม่ดี
เหรอ
ดีไม่ดีไม่รู้กูเข้าแล้ว
ตาม ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วอยู่ในภูเขามักจะไม่ปลอดภัยโอ้ออกแป๊บ
เฮ้ยทะลุทะลุมาบนเขาแล้วเนี่ย
ตู้
กูอยู่บนเขาอุ้ยกูร่วง
เอ้ยจะ
ไปแล้วกู
เอ๊ะใครตกมาใส่หน้ากู
เฮ้ยสแตนดี้อยู่ข้างล่างสามตัวกูลงไม่ได้
โอ้
ทำไมพวกนายไม่รอเราเลย
อีจูแม็กพอ
ใครวะใครวะ
จู
จูเลีย
ไม่ไอเนี่ยที่อยู่กับกูเนี่ย
กูเนี่ย ส่วนข้างหลังก็แฟนคลับ
บักดิวไปไหนวะ
ไม่รู้
ไปแล้ว
กูวิ่งอ้อมเขาอยู่เนี่ย
อีดิวอยู่เฉยๆดิ
ขอให้โดนสเลนดี้ตุ
ยืนเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเจอถ้ำเจอถ้ำเจอถ้ำ
ยลูกน้อ ย
เฮ้ยเจอทำเขาเข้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 า
เฮ้ยเจอมีคัตตา
เฮ้ยเจอ
เก็บ
เก็บ
มึงนี่ก็ขยันเก็บกระจายรู้ไหมกูกลัวเนี่ย
ถอย แฟนขับตามกูอยู่สามตัวไม่ต้องกลัวดิว
ทำไมดนตรีมันเป็นแบบนี้วะ
เออจะไปซื้อแฟบเราแบบไปเอาไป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 
แฟบ
ฝากฝากซื้อไอ้ไอ้นั่นให้ป้าด้วย
ดิวโด
เฮ้ยเฮียแล้ว
ป้า
เฮียแล้ว
เฮ้ยหินหาย
ถ้าผ่านไป
เฮ้ยกูอยู่ข้างหลังมึงหยุดหยุดรอแป๊บ
ไปแล้วครับไปแล้วครับตัวออกจากเขาแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเจอกันตรงต้นไม้ใหญ่
ฮะ
เอ้ยเจอคัตตาอีก
ฮะ
เฮ้ย
อันนึง
เก็บเก็บ
ทำไม ไม่รู้ไม่รู้จัก
เฮ้ยไปเจอกันที่บ้านพี่บี้ดีกว่าแล้วบ้านพี่บี้แม่งส่วนอยู่ส่วนไหนของแผนที่วะ
บี้เดอะสตู
เฮ้ยช่วยเดินตามหาบ้านพี่บี้ดิ
บีเดสกา
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
กระโดดกระโดดดีใจตึกตึง
ดีใจ
แล้ว
เอาหายหายเพื่อนหายเพื่อนเพื่อนหาย
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเป็นผู้นำทางเอง
อุ้ยอุ้ย
อ้า
ดิวดิวดิวหันหลังมา
หันหลังหันหลัง
เวลาเป็นหน่วยสำรวจเลยนะ ไประวังไททันจับแดกเรา
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอยู่ข้างหน้ากูวะ
อุ้ยตัวนี้สามตัว
อ่ะกูกู
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
ไอ้ดิว
เหมือนคิดอัดหน้ากูเลย
เฮ้ยเจอถนนว่ะ
เฮ้ย
เจอถนน
อุ๊
อื้อ
อ้า
เหี้ย
เฮ้ยใครผูกคออ่ะ
เฮ้ยเจอถนน กูไม่รู้กูไปตามทาง ไปตามทางถนน จี พี เอส เคยกล่าวไว้
นี่
อ้าวกูหลงใช่ไหมเนี่ย
อีแดงผูกคอ
โอ้เฮ้ย ไปแล้วกู
หินข้างหลังอ่ะ
เห็นอุ้ย
ทำไมกูโดนกรีดด้วยวะ
ใครแม่ง กูก็โดน
หินไปกลับ
ใครเนี่ย
ตู้
วิ่งสวน เฮ้ยเจอเจอเจอคาตาดเจอคาตาด
ไป ใส่เกียร์หมาเก็บ
เจ็บ
ทำไมพวกมึง
รีบรีบตามขบวนมาเร็ว
ทำไมทำไมถ้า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 
เอ้าจีโอมึงอยู่ไหน
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยววนรถกลับไปอยู่เฉยๆกัน
พวกเองอยู่ไหนกัน
อยู่เฉยๆที่อะไรละสองตัวตามตูดกูมาเนี่ยเฮ้ยโอ้โหต้นไม้ล้ม
สองตัวตามตูดกูอยู่
เอ้ย อีม่วงตามตูดกูมาวิ่งวิ่ง
หินอยู่ไหน
ไม่รู้เปิดไฟไว้แล้วกัน
เออนี่
เฮ้ยคาตา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้สัส
เฮ้ยเจอแล้วไปวิ่ง
ไปเร็ว
โอ้ตูเก็บคาตาได้อีกแล้วได้ละ
อีม่วงตามกูมาสี่ตัวเร็วโอ้โอ้
เฮ้ยโอ้โห มึงอยู่
เออ
เอ้ยอันนี้หินไหมเนี่ย
ไหนเฮ้ย เออ
ไป
กูแม่งอโลนตลอดสัตว์ แล้วแม่งก็มาหากูเยอะตลอด
เอ็งอโลนอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ที่บ้านพี่บี้กูขึ้นบนดีกว่า
ไปอยู่ไหนวะ
เอ้ยเอ็งเข้าขึ้นไปข้างข้างในเลยเดี๋ยวกูล่อเองไป
ไป
กูอีกแล้วเหรอ
เออเข้าไปข้างในไปเก็บไป
โอ้ไป ไปตามทางถนนเราจะเจอ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เจอบ้านหรือเปล่า
มันจะมีศพใครนอนตายอยู่ข้างในอ่ะอยู่ในบ้าน
อีเขียวคอขาด เจอแล้วเจอแล้ว
เออรีบรีบเก็บรีบรีบออกมาเร็ววนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเร็ว
นี่จะพบกับรายการคน
เร็วหิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหลังเอง
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
กูก็โดน
กูขี้เกียจกรีดแล้วว่ะ กูเริ่มจะชินกับอี Slendytubbies แล้วว่ะแม่งกรีดอัดหน้าตลอดแม่ง
ต่อไปเป็นสแลนดี้หมาป่า
โอ้
เอ๊ะเออ
จะดีเหรอ่ะ
ดีสิ ไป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 
กี่อันแล้วเฮ้ยเจ็ดอันแล้วใช่ไหม
นั่นสิกี่อันละ
เจ็ดอันแล้ว
เอ้ยเอ้ยกูเจอไอ้ดิว
เอ๊ะ โอ้อยู่ไหน
เจอไอ้ดิวแล้วก็ไอ้ดิวก็หายไปแล้ว
เฮ้ยกูเจอโทโค
เออ
เฮ้ยควันอะไรวะ
เออไม่ไม่ไม่นะ
เอ้ยควันละเอ้ยคัตตัดคัตตัด เก็บ เฮ้ยเรา
แปดแล้วไปวิ่ง
อีม่วงดักหน้ากูอีกแล้ว
ของความฝันเราจะเป็นจริงแล้วหินตัวอะไรวิ่งตามเองด้วยความเร็วสูงเลย
เฮ้ย
อย่าหันหลังนะหิน
ไอ้ไม่คว้ากษัตริย์
อุ้ย
อย่าหันหลังนะหิน
อุ
การเล่น Slendytubbies ที่ถูกต้องนั้นเราต้องมองเท้าครูได้สอนว่า
้ย กูจะวิ่งวนแม่งอยู่นี่อ่ะ
เอ้าหินหาย
มันตามเลิกตามกูยังไง
ไม่รู้ว่ามันตามกูอยู่สามตัว
อู้
โอ้
ไม่แข่งกันกรีดหรือไงวะเนี่ย
เหี้ย
โอ้โอ้
วิ่ง
ฮะ
โอ้ตูติดอยู่ในเขา
ดิวเจอกันในตรงที่จุดเริ่มเกมอะที่มันมีสแลนดี้ตัวหนึ่งบั๊กอยู่อะ เอ้ยเจอหินแล้วเจอหินแล้ว
เฮ้ยหาเจอ ไหน
หินข้างหลังเองมีสแลนดี้วิ่งตาม
กูรู้ <laughs> กูเลยไม่หันไง
แม่งอยู่ไหนกันวะ
หินอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งไปเรื่อยๆกูวิ่งตามมึงอยู่
วิ่ง
กูว่าเสียงกู
กูวิ่งอยู่
วิ่งวนต้นไม้วิ่งวนต้นไม้
เริ่มจะ คัสตาร์ดคัสตาร์ด
เออนั่นแหละ วนกลับมา เออนั่นแหละเจอตัวแล้วเร็ว หิน
ไหนวะ
ข้างหลังเองอะ
อู้
ไปเร็ว
คิดคิดอะไรกูตอนกูเจอคัสตาร์ดสัตว์
ตูเก็บได้เยอะสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
กูได้สองอัน
ตูได้เจ็ด
เพราะว่าตูเจอแล้วตูวิ่ง เพราะว่าตูเจอแล้วตูเจออีสเลนดี้
โอ้
อู้ทำไมจอเป็นอย่างนี้อู้
เอ้ย game over
ตาย
over หมดเลยเหรอ
ใครตาย
ตู over
กูไม่ตาย
ทำไมตัว over
โทรศัพท์ทำ
ตัว over เลย
โทรหายังไง
กูไม่ตาย
เปลี่ยนซิม
จะ
เปลี่ยนซิม
เข้าไปดูจอยดูแล้ว
เปลี่ยนซิมอะไรกูมาเปลี่ยนเป็นไอ้นั้น เปลี่ยนเป็นดีแท็กเอ้ยเปลี่ยนเป็นทูมูฟเอ้ย
อ๋อ เสร็จ
อีจู
ตาย
ตายแล้วเหรอ
อูอูอู
เออ
อ๋อโอเค ไป <laughs> จบคลิปดีกว่ามา <laughs> มาเหลือดิวโดคนเดียวที่แม่ง alone
ตูออกมาได้ละ
เชดโอเคโอเคไปละบาย